วงแรกของรายการไปค่ะไปที่สองใช้ชื่อดีดีค่ะเป็นภาษาอังกฤษว่า why ค่ะตั้งเป็นประโยคคำถามทำไม why I join ทำไมเราต้องเข้าร่วม Oxcash หรือทำ Oxcash นั่นเองโอ้สำหรับ speaker นะคะผู้นำแบ่งปันในวันนี้นะคะหนุ่มเหนือนี่ MC พี่แขกเป็นสาวใต้ท่านเป็นหนุ่มเหนือนะคะท่านบอกว่าท่านเป็นหนุ่มจังหวัดน่านเกิดที่น่านค่ะประวัติการศึกษาจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะทำงานครั้งแรกกับสายการบิน All Nippon Airways ค่ะสนามบินดอนเมืองนี่ หนุ่มการบินก็มานะคะท่านบอกว่าท่านอยู่ฝ่ายการ โดยสารภาคพื้นค่ะต่อมาก็มีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับ Real Estate หรืออสังหาริมทรัพย์นะคะท่านเป็นนายหน้าขายที่ดินนะคะโดยเฉพาะเรื่องเครือข่าย ท่านหลงไหลกับเครือข่ายเพราะรู้ว่าเศรษฐีบนโลกใบนี้เขาทำเครือข่ายหลายค่ายนั่นเองสุดยอดยอดเยี่ยมเรามาฟังทำไมท่านถึงต้องมาทำ Oxcash ค่ะขอเรียนเชิญพบกับท่านอดิศักดิ์พรหมลังกาค่ะ
กราบสวัสดีทุกๆท่านในห้อง UBT นะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณที่จะลืมไม่ได้เสียงเจ้าๆอย่างนกกระเวกก็คือ คุณครูชลดา นะฮะเสียงไพเราะนะครับ นกกระเวกก็เป็นจุดแรกที่ผม เป็นคนชอบศึกษาเรียนรู้อยากรู้อยากเห็นนกกระเวกจริงเลยแต่ณวันนี้ผมเห็นนกกระเวกทุกๆวันนะฮะ ผมหลับตาเห็นนะเสียงไพเราะ เป็นนกกระเวกในวรรณคดีหลายๆเรื่องนะครับขอชื่นชมก่อนนะอันดับแรกก่อนที่จะไหว้ครูเข้าสู่รายการ ท่านทำหน้าที่ได้ดีมากๆอย่างน้อยสิ่ง ที่ท่านตั้งเป็นฉายาตรงนี้นะฮะ ผมหลับตานึกถึงเวลาทำงานอย่างนึกถึงวรรณคดีหลายๆเรื่องนะฮะบุคคลสำคัญ หรือ ที่เจอเรื่องราวที่สำคัญสำคัญนะที่จะเดินทางไกลระหว่างการเดินทาง ก็เปรียบเหมือนธุรกิจ มักจะมีเสียงนกกระเวกมักจะมีนกกระเวกปรากฏตัวอยู่เสมอนะครับโอเคกราบสวัสดีทุกท่าน ขอเทส ท่านคุณครูชนดาผมเสียงโอเคไหมครับผมไม่ได้ใช้ small talk ขอท่านเปิดไมค์ตอบรับผมสักทีหนึ่ง
ค่ะชัดเจนค่ะท่านสุดยอดค่ะ
ขอบคุณมากครับ นะครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยผม มาแล้วจะมีเสียง small talk กลอกแกลกกลอกแกลกอันนั้นก็คือปัญหาเช่นกันฮะ แล้วก็ สำหรับในวันนี้ สิ่งแรกที่จะลืมไม่ได้นะผมต้องขอบคุณนะฮะ กราบขอบคุณ ผมน้อมในใจอยู่เสมอก็กราบขอบพระคุณขอบพระคุณจากใจ เจ้าแม่กวนอิมของผมนั่นเอง เหตุไฉนผมถึงได้ตั้งถึงขนาดนี้ว่า จริงๆจากเรื่องความรู้สึกนะครับ ท่านมีออร่ามาก ท่านถ่ายทอดท่านเป็นผู้ให้โดยแท้จริงนะฮะ คุณพลอยพรหมโชติคีรีวันนะครับท่านอันดับแรกที่ มอบเขาเรียกว่ามอบโอกาสแล้วกันในวันแรกที่ผมพบ ก็คือ โค้ชสาวของเราคุณทิพย์สิตาโชติคีรีวันนะครับ คนนี้ผมพบวันแรก ตัวเป็นๆตัวจริงเลยด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส อบอุ่นเช่นกันนะครับท่านก็คือหนึ่งในสี่เสาหลักเช่นกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ พี่สาวคนที่เปิดโอกาส พี่สาวจริงๆนะอันนี้หมายถึงพี่สาวที่แท้จริงเลย พี่ต้อยนะครับ ชื่อท่านก็จะยาวแล้วผมเรียกไปอาจจะผิดพลาดได้พี่ต้อยก็คือพี่สาวที่แท้จริงผู้ที่เปิดโอกาสให้ผม แล้วก็ขอบคุณ upline ทุกระดับชั้นนะพี่อีทอะไรลงมา ขอบคุณจริงๆนะครับอันนี้เป็นโอกาสจากใจผมต้องขอบคุณและติด อยู่ในใจเสมอ คำขอบคุณนี้จะไม่ลืมที่เปิดโอกาสให้ผมรู้จักกับ Oxcash NFT Pro และขอบคุณ Mr. FB ผู้สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเทพบุตรนะท่านนึกถึงท่านเมื่อไหร่ก็อยากจะต่อนิดนึงว่า อย่างเช่นฟัง บุคคลและโค้ชครูทุกท่านเอ่ยถึงก็จะชื่นชมว่า ผู้สร้างแพลตฟอร์มท่านนี้ Mr. FB เนี่ย เปรียบเสมือน เทพบุตร อย่างเช่นท่านโค้ชโจจะพูดถึงว่าเปรียบเสมือนมนุษย์ต่างดาวผมก็บอกใช่ ไม่รู้จะเปรียบเปรยท่านอย่างไรดีเพราะว่าท่านเป็นผู้สร้างและก็มอบโอกาสที่ดี เป็นผู้ให้โดยแท้จริง ผมผ่านประสบการณ์มาเรื่องเกี่ยวกับระบบเครือข่ายมามากมาย ที่ผมทำอยู่ในยุคก่อนก็คือยุคที่มีตัวกลาง บางครั้งเราก็ชื่นชมว่าตัวกลางโอ้ท่าน ทำระบบนี้ดีมากเลยบางครั้งท่านก็จะบอกว่าเนี่ยแน่นอนท่านต่อถึงลูกถึงหลานได้เป็นมรดกตกทอดได้เลยเป็น passive ได้อีกนั่นคือตัวกลางเมื่อก่อนที่ผมผ่านมาแล้วแต่มันเป็นภาพหลอนที่เรา ก็ควรจะลืมไปทั้งสิ้น ผมมาเจอ Oxcash นะฮะ ก็ด้วยการที่ว่ามันเป็นอะไรที่ต่างกันสิ้นเชิงครับผมว่าต่างคนละโลกอะ โลกก่อนเนี่ยคือโลกที่มันบอบช้ำ ผมรู้ว่าสิ่งนี้ดี network เนี่ยดีมากๆ แต่ผมต้องลืม เพราะว่าตัวกลาง เพราะว่าความ เขาเรียกว่ายุคนั้นเป็นยุค motivate นะ motivation เนี่ยชัดเจน ใครที่เข้าไปเนี่ยนอกจากคุณจะต้อง หนึ่งโน้มน้าวคุณต้องหลงไหลไปกับ เหมือนพากันขายฝันน่ะอันนี้คือฝันแบบฝันเฟื่องเลยนะ มันเป็นคำว่าความฝันจริงๆต่อยอดจริงๆเรามีความหมาย ฝันก็คือจุดมุ่งหมาย ฝันก็คือเป้าหมายแต่จริงๆฝันเมื่อสมัยก่อนนะมันเป็นฝันว่าไม่เป็นไร มันเป็นฝันร้ายก็แล้วกันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จุดนี้ ผมก็ต้องขอบคุณ ในวันแรกที่ผมเข้ามานะ ผมขอบคุณ พี่ก้อง เข้ามาในวันแรก เจอโค้ชสาว เขานำเสนอธุรกิจให้ผมก็นั่งกันธรรมดาบรรยากาศเข้าไปคืออบอุ่นตั้งแต่เปิดประตูบานแรกหน้าบ้านที่ท่านเข้าไปนะฮะ คือมันไม่ใช่เป็นบรรยากาศเหมือนเมื่อก่อนบริษัทใหญ่ๆนะโอ้โหมันเหมือนว่าโอ้ยความมั่นคงเนี่ยมันเกิดในใจเราเนี่ยโอ้บริษัทยักษ์ใหญ่ แน่นอนเลยเข้าไปตรงนี้ข้างในต้องมีสิ่งดีมั่นคงแน่ อันนั้นเป็นเรื่องเมื่อก่อน แต่ไปในวันนั้น ผมจะย้อนหัวข้อวันนี้ก็คือ Why I Join นะครับ ผมจะพูดถึงว่า Why I Join เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2567 กันแล้วกันนะฮะ ถ้าถึงวันนี้ก็ไม่ต้อง why แล้วครับผมก็เข้าสู่ระบบไกลแล้ว ในเมื่อวันนั้นวันที่ 7 ธันวาคม 2567 เวลาประมาณก่อนเที่ยงกันแล้วกันนะประมาณช่วงนั้นประมาณก่อนเที่ยงเข้าไปก็ แน่นอนครับพี่สาวของผมก็บอกว่าสะดวกไหม ขอเรียนเชิญ ไปพบปะที่ รามคำแหง150หน่อย เดี๋ยวพี่มีอะไรดีๆมีสิ่งดีๆอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่เขาพูดสั้นๆนะอันนี้ผมก็ ไม่รู้ว่าพี่สาวผมเชิญเนี่ยไม่ได้บอกข้อมูลอะไรมากมาย เชิญผ่านทางไลน์ด้วยอีกต่างหากนะฮะ แต่ผมเป็นคนเปิดโอกาสตัวเองผมเป็นคนชอบมองหาโอกาส ผมว่าอย่างนี้มันต้องมีอะไรดีๆอย่างแน่นอน ช่วงเชิญก็วันสองวันก็ยังไม่ค่อยว่างหรอกแต่ผมจะหาโอกาสอยู่นะเพราะคำเชิญคำทักของ ใครสักคนหนึ่งคือถ้าผมพิจารณาแล้วว่ามันน่าไปนะวิเคราะห์ดูแล้ว โอ้เขาตั้งใจมีโอกาสให้เราเชิญเราอย่างนี้นะไม่ควรปิดโอกาสตัวเองไม่ไป นะ ไปรามคำแหง150ไม่รู้เสียงพัดลมผมหรือเปล่าฮะเสียงมันเหมือน ไม่ใช่นะโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ วันนั้นผมไปก็ บอกง่ายๆครับไปรามคำแหง150ซอย10ก็แล้วกันบ้านเลขที่ไม่บอกบ้านหลังไหนไม่บอกไปสุดซอย บอกแค่นี้นะคนที่ตั้งใจไปนะไม่ต้องลงรายละเอียดมากครับ ถ้าบอกจุดแค่ว่า150หมู่บ้านนี้ซอยนี้จบ สุดซอยเดี๋ยวจะสังเกตเองอ๋อพอไปก็มีรถจอดอยู่หน้าบ้านเยอะเหมือนกัน อ๋อมองไปดูที่บ้านเปิดประตูเข้าไป เห็นโค้ชสาวก่อนนะแล้วก็เข้าไปคุยบรรยากาศธรรมดาธรรมดาแต่ มองดูข้างในผมว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนเนี่ยอยู่ข้างในนี้นะ ผมก็ไปแบบผมสังเกตเห็นแว็บหนึ่งผมไปเห็นโรดแมพ เขาเขียนว่า Road map นะผมว่าอะไรคือ road map แล้วก็เรียงมาลงมาขนาดผมก็สังเกตอ่านดูณจุดนั้นวันนั้นผมว่าสิ่งนี้มันเหมือนว่ามันต้องเป็นของใหม่ๆแน่นอนดูนี่ภาพแต่ละอย่างอ่านดูมันชัดเจน นะ คุยกับโค้ชสาวสักพักหนึ่งอ๋อเข้าใจเบื้องต้นพักหนึ่งแล้วธุรกิจแบบนี้แบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ มองดูแล้วสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่เคยรู้เลยมันของใหม่แล้วเนี่ยคริปโตเคอเรนซี อย่างโน้นอย่างนี้ ผมผ่านมาผ่านไปผมเห็นอ๋อที่เขาพูดเมื่อกี้ Bitkub เราเคยเห็นไอ้น้องคนนั้นอยู่ข้างบนอ๋อเคยผ่านมาผ่านไปเนี่ยเรา ผมมักจะ search ดูเหมือนกันนะนี่คืออะไรอ๋อนี่มันเป็นยุคเรื่องของไอ้ ระบบเทคโนโลยีแล้วบางครั้งก็ไม่ได้มองเพราะว่าธุรกิจเราไม่ค่อยไปทางนั้นคือเคยเห็นเคยผ่านหูผ่านตามานะครับ จุดนั้นผมก็เลย เปิดใจแล้วล่ะโอเคใช่ธุรกิจเพราะเรามองหาว่าอะไรที่มันใหม่ๆเราจะเข้ามาเพื่อเรียนรู้นะฮะ โค้ชสาวก็บอกว่าเอางี้ไหมอันนั้นคือ เข้าใจได้ระดับหนึ่งแล้ว มีอีกคนหนึ่งนะช่วงนี้ท่านเป็นบุคคลที่เก่งในเรื่องนี้มาก เดี๋ยว คุณเอกว่างไหมอ่ะช่วงนี้ มีสะดวกไหมครับบอกสะดวกไหม ประมาณช่วงบ่ายนะ เดี๋ยวพี่ก้องจะมาพี่ก้อง เป็นผู้บริหารเรื่องนี้เกี่ยวกับนี้บริหารบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยมีความรู้เรื่องการเงิน มีความรู้เรื่องนี้แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวถ้าอยากจะเพิ่มเติมรอได้ไหมช่วงบ่าย ผมก็อยากรู้จริงอยากรู้ให้ถ่องแท้ในวันนั้นเลยนะ โอเคสิครับรอถึงแม้จะมีธุระภาคบ่ายไม่เป็นไรวันนี้ให้เต็มที่เลยทั้งวันเลยกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะ มาเจอพี่ก้องภาคบ่ายพี่ก้องเดินมา ธรรมดากันเองมากตอนแรกนึกว่าพี่ก้องจะมาโอ้โหใส่สูทฮารุฮาลามาอย่างงาม ถ้าแบบนั้นมันมือดูมันเหมือน คล้ายๆกับบริษัทยักษ์ใหญ่เข้าไปแต่ละท่านก็จะดูแบบใช่เลย จ๋าเลยแบบนั้นเลยอย่างเงี้ย พี่ก้องมาธรรมดาทักทาย อยากกับสมาชิกครอบครัวมาเป็นความเป็นกันเองเห็นไหมสายสัมพันธ์เกิดขึ้น เราก็เข้าไปฟังเหมือนกับเต็มที่อ่ะ พอเปิดปุ๊บพี่ก้องก็เขียนแผนนิดหน่อย ยุคแรกยุคกลางยุคปัจจุบันยุคนี้แล้วก็มี สะดุดคือว่าจุกใจขึ้นมาทันทีตัวกลางนั่นไงบอกเลยตัวกลางเห็นไหม แต่ของเรานี่ไม่มีตัวกลาง เปิดโล่งเลยไม่มีตัวกลางทำยังไงฟังต่อตั้งใจฟังมาก ที่ตั้งใจฟังมากวันนั้นต้องขอบคุณเพื่อน พอที่ตั้งใจฟังอะไรไหมเทคโนโลยีมันมากกว่าที่เราจะเข้าใจณเวลานั้น ต้องขอบคุณเพื่อนจรัญนะ ตอนนี้ท่านเข้ามาในธุรกิจเต็มตัวแล้ว ในแอปของท่านคืออจกไซเลนนะฮะคนนี้ ก็เป็นเพื่อนกับผมคนหนึ่งที่ท่าน ประสบความสำเร็จในธุรกิจในเรื่องการเทรด เนี่ยท่านก็เก่งท่านหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการใช้ระบบเครื่องมือสื่อสารในระบบของเทคโนโลยีว่างั้นเถอะ ที่สุดยอด จะเป็นคนแบบหัวก้าวหน้า ทันสมัย สิ่งที่เพื่อนทุกคน อย่างเรียนอยู่ในห้องนี้กันเนี่ย40 คนเนี่ย เพื่อนคนนี้เพื่อนจรัญก็จะมอบบางครั้งถ้ามีสิ่งดีๆท่านก็จะโยนเนี่ยเรามีรายกลุ่มเนี่ยโยนเข้าไป ที่รายกลุ่มวันนี้เรามีตรงนี้นะเพื่อนๆลองใช้ตรงนี้นะ แกโยนมาผม Google Gemini โยนเข้ามาเขาบอกเพื่อนเราขอบคุณนายมากนะ40 คนโยนไปมีแต่นายคนเดียวที่ใช้บอกแน่นอนสิ เพราะเราเห็นว่าสิ่งอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งหยิบยื่นมาในไลน์ เขาก็โยนไปในไลน์เขาไม่ได้ให้ผมโดยตรงนะแต่ผมหยิบมาใช้เลย ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งดีนั่นคือจุดตัวอย่างหนึ่งว่าผม ไม่ได้เห็นโอกาสที่ดีแล้วผมจะได้รีบคว้ามาทันที ฟังพี่ก้องนะครับวันนี้กลับมาที่พี่ก้องต่อนะฟังพี่ก้องคุย บล็อกเชน อะไรบล็อกเชนคำแรกใหม่ๆเข้าหูครั้งแรกเลยผมกดเลยครับ Gemini ช่วยบล็อกเชนคืออะไร Gemini ก็พูดเหมือนกันพี่ก้องก็อธิบายไป โอ้ตรงเป๊ะเลยพี่ก้องไม่ธรรมดาแสดงว่าวันนี้พี่ก้องไม่ได้มาเขียนให้เราคนแรกแน่ๆอาจจะคล่องกับตัวเนี้ย เป๊ะ ต่อไปคือ Smart Contract Blockchain มีตัวนี้ทำงานอยู่ข้างบน Blockchain นะ Smart Contract อะไรคือ Smart Contract วะ Gemini ทำงานควบคู่ไปด้วยครับคือผม ศึกษาในรู้วันนั้นผมต้องการทันทีไม่ต้องกลับไปถามใครข้างนอกละเดี๋ยวตัดใจ 2-3 วันนะผมไปถาม ผู้รู้ตามข้างถนนหรือว่าตามร้านกาแฟไม่เอาเอาตรงนี้เลยจบ ประทับใจตื่นเต้นมากโอ้โหโลกใหม่ สมที่เขาบอกว่าเว็บ3ก้าวไปโลกที่3ที่ คนที่อยู่ใน ยุคเราตอนนี้ณเวลานี้ปัจจุบันนี้ เราก็ยังไม่มีใครเอ่ยถึงเว็บที่3เอ่ยแต่เรื่องเก่าๆเอาความบอบช้ำเก่าๆมาเล่าสู่กันฟัง มันคุยแต่เรื่องแบบนี้แต่มาตรงนี้เขาคุยเรื่องอนาคตอ่ะ ทำไมจะไม่ฟังใช่ไหมฮะ แล้วเสร็จพี่ก้องบอกว่า decentralized โอ้โห เป็น ศัพท์ที่มันสละสลวยพูดออกมาแล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าอย่างโน้นนะอย่างนี้นะไม่มีเลย แค่ตรงนี้แหละครับผมเปิดใจรับทันทีเลย เพราะว่า Oxcash NFT Pro เวอร์ชัน3มันเป็น ธุรกิจที่ว่าท่าน register เข้ามาทันทีเนี่ยเพื่อนผมในวันนี้เพื่อนผมบอกว่า คุณรู้ตัวไหมเพื่อนก้าวสู่เวทีโลกนะ วันนั้นเลย นะแต่เพื่อนเพื่อนผมที่พูดวันนั้นก็ยังไม่ได้เข้ามานะ เพราะว่าเพื่อนผมก็ต้องศึกษาเรียนรู้เหมือนกันผมก็ดึงเขาเข้าในไลน์กลุ่ม เพื่อนผมเจาะทะลุทะลวงหมดเลยอันนี้คืออะไรโอ้ เฮ้ยเพื่อนขอบคุณมากนะ วันที่ท่านจะมานะเราเห็นระบบหนึ่งดีมากเราจะต้องเอา14ข้อเนี่ยมา generate มาทำใหม่ ให้มันดูสวยอีก เพราะเราทำกราฟิกเราจะทำให้สวยๆเลย เห็นป้ายปุ๊บใครเห็นนะ อยากรู้จังเลยระบบ งาน คริปโตเคอเรนซีระบบเงินดิจิตอลเนี่ยมันเป็นยังไงแบบไหน เห็นแล้วเพื่อนผมเห็นเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ปุ๊บยิ่งจุดประกายผมเนี่ยโอ้ใช่แล้วเพื่อนแน่นอนเลย6 why 8 step เนี่ยโอ้สุดยอดแสดงว่าผู้นำนี่เขาวางรากฐานมาอย่างดี ธุรกิจนี้นะถ้าใครเห็นโอกาสแล้วเข้ามานะคุณแทบจะไม่ต้องพกความรู้เลยไอ้ความรู้คุณที่เก่งกาจถอดไปเลย มีหมวกกี่ใบคุณระดับผอ.ระดับ ด็อกเตอร์ก็คุณก็ต้องวางไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งเข้ามา เอาออกให้หมดเลยอย่าไป พูดง่ายๆกูเก่ง โอ้เดี๋ยวจะกลายเป็นโคตรเก่งหรือว่าเก่งชิบหายอะไรประมาณนี้อันนี้คือ คำศัพท์ที่คุยกับเพื่อนนะคำศัพท์ที่แสดงบางครั้งมัน ผมชอบมันแบบว่า ถ้าเป็นคนป่วยคนไข้เนี่ยต้องใช้ยาที่มันแรงๆแบบนี้ใส่เข้าไป ฉันใดฉันนั้นอันนี้เป็นประโยคที่คุยกับเพื่อนๆที่มันชัดเจนและง่าย นี่คือสิ่งที่ผม มองเห็นและให้โอกาสกับตัวเองผมต้องขอบคุณตัวเอง ไปด้วยว่าเห็นโอกาสใดแล้ว อันดับแรกถ้าเราให้โอกาสเรารับโอกาสนั้นมาเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ครั้งแรกคือเราได้เรียนรู้ไง เพราะในโอกาสที่คุณเข้ามา คุณได้เรียนรู้แน่นอนอันดับแรก หากคุณปราศจากในการเรียนรู้ Oxcash NFT Pro เนี่ย มันคือการศึกษาเรียนรู้โดยแท้จริง เราต้องลงทุนในเรื่องความรู้เป็นอันดับแรก ถามว่า ส่วนใหญ่นะถ้าจะถามว่า NFT คืออะไร เห็นไหมครับ เราต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกล้าที่จะถามผู้รู้กล้าที่จะศึกษาเรียนรู้ เพราะว่ามันยังไม่จบแค่การเข้ามามันไม่จบแค่ความฝัน การเรียนรู้ และการต่อยอดการให้โอกาสตัวเองเนี่ยมันเป็นการติดปีกให้เราเหมือนพญาอินทรี ธรรมชาติของนกอินทรีเขาบอกถึงจุดจุดหนึ่งจะงอยปากมันจะ อันนี้ต้องไปศึกษาดูของว่าอินทรีจะถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเป็นจุดที่ทรมาน กรงเล็บอาจจะงุ้ม จนถึงขนาดใช้งาน คือมันขาดการ มันเป็นธรรมชาติของนกอินทรีนะท่านใดเอาประโยคคำพูดของผมเนี่ย ไปดูคำว่านกอินทรีอย่างเดียวด้วยการเจเนเรตจาก ระบบ Gemini อะไรก็แล้วแต่ท่านจะรู้ว่าที่ผมเอ่ยถึงคำนี้เพราะอะไรเพราะจุดหนึ่งในการเรียนรู้ของเราเนี่ยนั่นคือ การจะติดกรงเล็บการจะติดจะงอยปากของพญานกอินทรีติดปีกของเราให้สู่ ฝั่งฝันได้อย่าง งดงามนะ และผมต้องขอบคุณเพื่อน ก็คือเพื่อนมโนน แล้วก็เพื่อนจรัญแล้วก็น้องสิน ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาในระบบ ขอบคุณที่มาเป็นเม็ดขาวของผมได้อย่างงดงามและเป็นเม็ดขาวที่ อย่างกับมุกอย่างกับเพชร เพราะว่า ท่านทั้งสามเนี่ยเข้าสู่ระบบ เรียบร้อยอย่าง เป็นนักเรียนที่ดี โดยเฉพาะต้องขอบคุณน้องสินที่อยู่ในระบบตลอดเวลา แล้วก็เวลา ในกลุ่มที่เรามอบโอกาส ให้ท่านได้เข้ามาในธุรกิจแล้วท่านมาเรียนรู้ ท่านพัฒนาตนเองเนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่าใช่เราไปถูกทาง รู้มากรู้เยอะๆปัญหาจะได้ลดลงไป เป้าหมายจะได้ใกล้ตัวเราเข้ามานะครับ การให้โอกาสกับตัวเองเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไร อย่างน้อยๆการให้โอกาสกับตัวเรา มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นและก็ประสบความสำเร็จในชีวิต ชีวิตคนเราถ้าหากว่าเราไม่เปิดโอกาสเราก็จะไปแบบเหมือนกับไม่มีเข็มทิศไม่มีเป้าหมาย เพราะว่าเขาบอกว่าการเห็นโอกาสเนี่ย มันเหมือนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต อันนี้คืออันดับแรกไม่ต้องในธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณให้โอกาสกับตัวเองในสิ่งดีๆนะ ชีวิตของเราทุกคนและบุคคลสำคัญ ที่เรารักเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นเบื้องต้น และก็ในธุรกิจยิ่งยวดเลยครับถ้าท่านเปิดโอกาส สิ่งดีๆเข้ากลับมาในชีวิตในธุรกิจของตัวเอง นะฮะ แล้วก็การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนกรอบความคิดเดิมๆ แล้วก็เริ่มที่จะมองและก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ศึกษามันสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวเราสม่ำเสมอ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และณจุดนี้ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ผมยังขอบคุณตัวเองเลยว่า ขอบคุณที่เปิดโอกาสให้เราได้ไปรามคำแหง150ในวันนั้น จนถึงวันนี้โอกาสผมก็ยังไม่หยุดที่จะมองเพราะผมเข้ามาใน Oxcash แล้ว ผมไม่ได้จบแค่วันที่เจ็บ เมื่อปีที่แล้ว ทุกๆวันต้องหาโอกาสดีๆหาโอกาสที่จะสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จ ในธุรกิจอย่างยิ่งยวดนั่นก็คือการเรียนรู้ การเข้าห้องประชุมทุกๆวันทุกๆครั้ง นั่นแหละคือโอกาสที่มันคลิก ชีวิตท่านทุกวินาที ใช้ระบบ ตั้งแต่ 6Y 8 สเต็ป ยกเอามาเป็นคัมภีร์ เชื่อมั่นได้เลย หากท่านใดบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จ ล้มเหลว ผมเคยบอกบางครั้งคุยกับเพื่อนว่า เรายอมให้ปาดคอเลยปะ เอาคอขึ้นเขียงเราให้สับเลย บางคนบอกแน่นะแน่ แต่ เอาคัมภีร์นี้ไปทำให้ครบ 6Y 8 สเต็ปทำให้ครบและเป็นนักเรียนที่ดี รับรองได้เลย มึงประสบความสำเร็จแน่นอน นี่ฮะ การเอาแค่ผมเอาแค่ระบบ ต้องขอบคุณระบบ UBT นะฮะ Universe Billionaire Team นี่ฮะ สุดยอด ขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมผมอีกสักครั้งนะฮะคือขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่คำขอบคุณมันเต็มในความรู้สึกมันเป็น นอกจากประทับใจยังไม่พอเขาเรียกว่าปิติอ่ะเขาว่าปิติแล้วกัน นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะขอบคุณระบบขอบคุณทุกๆท่าน ที่ท่าน สละ จริงๆก็ไม่สละคือ ที่ท่านเข้ามาอยู่ในระบบอย่าง 100% ท่านคือบุคคลสำคัญ ท่านคือบุคคลสำคัญในระบบ และบุคคลสำคัญกับตัวท่านเองและคนที่ท่านรัก ท่านเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้ระบบ เรา ประสบความสำเร็จ UBT และ Oxcash NFT Pro เรามาช่วยกันสร้างชุมชนด้วยระบบที่ดี ระบบที่เป็นเลิศอย่าง UBT จงยก ความสำคัญของ ผู้สร้างแพลตฟอร์ม Mr. Eddie และ ภาพรวมทั้งหมดตรงนี้ มุ่งไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จด้วยกัน หวังว่าในวันนี้ ที่มาพบปะกัน และผมได้มีโอกาสได้มา Why I Join ในวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับฟังและให้เกียรติ แบ่งปัน ความรู้ แบ่งปันประสบการณ์และโค้ชครูทุกๆท่าน ที่ให้โอกาสผม ได้มารู้จักและเรียนรู้ Oxcash และธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ นะครับขอกราบขอบพระคุณและก็ขออนุญาตคืนไมค์ให้กับ นกกาละเวกเสียงไพเราะของผมนะครับขอคืนไมค์ครับผม